สวัสดีครับวันนี้เราพามาเที่ยววัดเขากรวดนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูบริเวณรอบๆวัดนะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ เป็นแผงแล้วมีหลังคา นี่ครับที่เห็นนะครับมีของขาย ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ รอบวัดนะครับ ที่สถานที่ที่ดังของวัดนี้นะครับ ก็เป็นเจ้าไข่นะครับ เจ้าไข่ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าไข่นะครับ หรือว่าบางคนเรียกว่าไอ้ไข่นะครับ นี่ครับ บริเวณข้างหน้านี่ครับ เป็นศาลา เจ้าไข่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ก็จะมีไก่นะครับจำนวนมาก นี่ครับคือภายในศาลานะครับ ก็จะมีผู้คนนะครับเข้ามา ขอพร เป็นจำนวนมากนะครับ เจ้าไข่วัดเขากรวดนะครับ นี่ครับคือบริเวณรอบๆ นี่ครับ อย่าลืมสวมหน้ากากไว้ด้วยนะครับ ไก่ที่เราเห็นนี่น่าจะ มาแก้บนนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือ บริเวณภายในศาลนะครับ ก็จะมีไก่มีน้ำแดงนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนี่ก็คือ ไอ้ไข่อะครับ นี่ครับคือ ศาลไอ้ไข่ เจ้าไข่คุณไข่นะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับ วันนี้ที่ผมมาคือวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 เป็นวันอาทิตย์นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า มีคน เนี่ยครับ น่าจะมาแก้บนนะครับ มีไก่จำนวนมากนะครับ เยอะมากๆ ตั้งเรียงรายนะครับ อยู่บริเวณ หน้าวัด ซึ่งวัดนี้นะครับ ก็อยู่บนเขานะครับ เราเห็นนู่นนะครับ น่าจะเป็นวิหารนะครับ อยู่บนเขา คลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ ทุกท่านครับที่ติดตาม มีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ